สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสองอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้พกเพื่อนมาด้วยอ่าเพื่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> คือตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงพอดี ซึ่งหิวเวอร์ คือมาอยุธยาใช่ปะก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือถูกไหมเออ มันก็แบบเหมือนเป็น signature ของจังหวัดนี้เนาะ ก่อนที่เราจะแบบไปที่อื่นต่างๆ เราก็ต้องอิ่มก่อน ซึ่งตอนนี้นะคะสองอยู่ที่ร้านท่าน้ำวิวใช่ปะวะ
ใช่
เออ นั่นแหละชื่อร้านท่าน้ำวิว
ด้านหลังเลยค่ะ
ด้านหลังเลย คืออยากจะบอกว่าร้านแถวนี้คนแน่นทุกร้านทุกคน คือที่เลือกร้านนี้เพราะว่าเออมันมีรถออกมาพอดีไง เราก็เลยเสียบเข้าไปเลย
วันนี้ไปที่ไหนบ้าง
วันนี้คือที่ plan เอาไว้เนาะว่าจะไปคาเฟ่ไปขี่ช้างหรือปะ
ใช่ขี่ช้าง
ไปขี่ช้าง แล้วก็ถ้าว่างๆก็อาจจะไปตลาดน้ำหรือว่าไปตลาดต่อ แต่ว่าต้องดูก่อนว่ามีเวลาไหมจะมีช้างให้เราขี่หรือเปล่า แล้วก็ช้างจะรับน้ำหนักเราไหวหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
อย่ากินเยอะ
ก็คือเมื่อคืนอะเตยอะพาส่งไปพักที่หนึ่งมา คือเตยก็แบบตดกด Agoda แบบสดิบสดีไง เราไปพักด้วยกันมาว่า เอยที่สองในใน Agoda คือที่เนี้ยสวยมาก มันมีความแบบเป็นทองทองอะทุกคน แล้วก็ข้างหลังเป็นแบบ
โถส้วมก็ทองทองไปหมดเออคือตอนแรกอ่ะ
ทองทองเออ ดูมีความไฮโซ
ไม่ได้ plan ไว้ใช่ปะไม่ได้ plan ไว้ว่าจะไปพักที่ไหนก็คือแบบสุ่มเอาเลยเดี๋ยวนั้นว่า
ใช่ กดจองไปปุ๊บเข้าไปถึงปั๊บพีคปุ๊บทุกคนคือทางเข้าไปอ่ะ คือที่จอดมันเป็นล็อกๆกันนึกออกปะคือแค่ที่จอดมันเป็นล็อกๆก็รู้สึกว่าเฮ้ย ห้องนี้มันแปลกๆหรือเปล่า เอ๊ะหรือว่ายังไง ให้พามาเล่าเรื่องดีกว่าทุกคน คือเป็นหมูไฮโซ ใช่ไหม คือมันจะมีทั้ง
หมูชาบู หมูตุ๋นลูกชิ้นหมูตับหมูอ้อ
เฮ้ยทุกคนคือหมูสะเต๊ะดี
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหม
นุ่มนุ่มนุ่ม
ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยชามเดียวจะอิ่มเหรอวะกี่ชามไหม
นี่ พวกเธอก็ไปคาเฟ่กันดีนะ
ก็กินได้
ไม่ใดๆก็คือของหวานมันคนละกระเพาะกันเพราะฉะนั้นเราจะสั่งกี่ชามก็ได้
ใช่
ไข่อร่อยอ่ะไข่แบบยางมะตูมหน่อย
อ้าว ไข่ก็ต้องอร่อยอยู่แล้วป่ะวะ ไข่ที่ไหนไม่อร่อย เดี๋ยวสองไปกินต่อกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่คาเฟ่ว่ามันจะแบบน่ารักมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วขนาดไหน เยอะ
ๆไปไอ้
ก็คือแบบว่าน้ำเนิ้มเยอะแยะมากมายขนมขนมก็น่ากินเวอร์ดูดิเค้กคือสองสั่งมาเหมือนกันนะ สองสั่งเป็นไอเนี้ยมาเค้กองุ่นสักอย่างยังไม่ได้กินเดี๋ยวเราไปชิมแต่ขึ้นไปข้างบนดีกว่า
เออ
เอาเอาไปถ่ายด้วยแอบชิมน้ำแล้วนะคือว่าดีดีอย่างชาพีชคือหอมเวอร์หอมแบบติดเลยอะอุ้ยเวอร์ปะเออแต่เออดีดีไปเปิดให้เปิดให้เจ้ด้วยลูก
ไป
มึงมันเข้าห้องน้ำ
เนี่ยทุกคน
ใช่ตรงนี้เหรอ
อันนี้ห้องน้ำอันนี้ขึ้นไปเออน่ะนี่เขาเปิดประตูให้ค่ะนี่เฮ้ยทุกคน น่ารักมาก เฮ้ย
ถือกล้องจะตกแล้ว
มีความญี่ปุ่นเวอร์ทุกคนคือดู ดีแต่คือข้างบนอ่ะไม่มีแอร์นะทุกคนก็จะเป็นแบบ open เนาะก็คืออาจจะแบบอากาศร้อนข้างล่างหน่อยแต่ขึ้นมาคุ้มแน่นอนต้องได้รูปอ่ะ
อยุธยามีดีกว่าที่คิดใช่ไหม
ใช่คือน่ารักมากอ่ะทุกคนคือแบบว่านอกจากน้ำดื่มที่แอบชิมไปแล้วจะรสชาติดีแล้วนะบรรยากาศก็ยังดีด้วยราคาถือว่าโอเคนะทุกคนก็ไม่ได้แพงอะไรเออน่ารักมากจริง กินขนมหวานดีกว่า อืม มีพลังและเหมาะกับการไปถ่ายรูปกับเพื่อนๆต่ออืมเขามีกระเป๋าส่งกระเป๋าสาเล้งด้วยนะก็คือถือว่าถ้าเกิดเราอยากแบบมาเป็น prop นี่คือได้เลยก็คือร้านนี้เนาะชื่อว่าร้านเป็กโกเป็กโกเนาะก็คือจะอยู่ริมถนนเลยอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าทุกคน search map มาละกันก็ถือว่าดีเลยทุกคนคือร้านน่ารักมากเอาจริงเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อละกันทุกคนเดี๋ยวสองจะเก็บภาพบรรยากาศร้านมาให้ดูแล้วกันนะคะ คือตอนนี้เราก็อยู่กันที่
หลังช้างค่ะ
หลังช้าง อันนี้คือราคาเนาะสิบนาทีหนึ่งร้อยบาทต่อหนึ่งคนใช่ซึ่งสองไม่เคยขี่หลังช้างเหมือนกันทุกคนน่ากลัวเอาจริงเหรอ
หนึ่งร้อยบาทใช่ มันโยกเยกอ่ะ
มันโอเค แต่คือจริงๆอ่ะที่วังช้างอ่ะไม่ได้มีแค่ให้ขี่หลังช้างนะทุกคนแล้วก็ยังจะมีให้อาหารช้างด้วยแล้วก็มีการแสดงโชว์ของช้างด้วยเราเราขี่ช้างเราทารุณช้างเปล่า
ใช่ หนักเท่าไหร่อ่ะเราอะ
เราหนักมากเลย ทุกคนคือสองกระเตยอะรวมกันก็เป็นร้อยโลแล้วว่าร้อยกว่าโลแล้วว่าสงสารน้องช้างมากอะตอนเนี้ย
ช้างรับน้ำหนักได้กี่โลอะคะ
อ่ะ
พี่คะ
หุย
ห้าร้อยเลยเหรอคะ
ช้างตัวหนึ่งรับน้ำหนักได้ห้าร้อยเลยเหรอโหห้าร้อยกิโลคือเยอะมากอ่ะเดี๋ยวจะถ่ายภาพแบบมุมสูงให้ดูซะหน่อย
ใช่
นี้คือเราอยู่บนหลังช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าอันนี้น้องเขามานั่งคนเดียวเลยนะเนี่ย
เหงาไหมลูก
เหงาไหมเคยมาขี่ช้างไหมเคยมาขี่ช้างไหมเคยเหรอพี่มาเคยมาครั้งแรกเลย คือว่าขี่ช้างมันเลือกได้เนาะว่าจะสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีสิบนาทีก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีก็จะสองร้อย
ใช่ เออ
เราสิบนาทีก็พอเพราะว่าเราหนักอะเราสงสารน้องช้างอะ เราคงขี่อะเออครั้งนี้ครั้งเดียวแหละเอาลองหน่อย คิดว่าอันนี้คือเราก็ไปถึงแค่ตรงนั้นแหละค่ะทุกคนแล้วก็น่าจะเดินกลับแหละครบรอบพอดีก็คือมาระยะทางสั้นๆเท่านั้นเองใช่ไหม
แต่มันไม่เหมือนขี่ม้านะขี่ม้าก็คือจะแบบดึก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 
เออเออ ใช่สมัยก่อนเขารบเพราะเขาขี่ช้างกันเนาะแล้วคือขี่ช้างมันจะสู้มาได้เหรอได้ไว
ใช่ ช้างมันจะแข็งแรงกว่าไง คือม้ามันจะแบบควบแบบในระยะทางไกลปะแต่ว่าถ้าเกิด
อ๋อ อืมถ้ามาคือไอ้ช้างคือเน้นแบบมั่นคงใช่ปะแบบนั้น
เอออย่างที่สมัยก่อนที่มันมีอะไรอะ
ยุทธหัตถีอะ
เออ อะไรไม่รู้อะของประวัติศาสตร์
เหมือนกันแหละ สังคมประวัติศาสตร์ด้วยโอ้โห
เอ๊ะ
ไม่ได้เรื่องเดี๋ยวกำลังกลับแล้วมาระยะทางสั้นๆถือว่าสิบนาทีก็โอเคแล้วนะทุกคนก็ถือเป็นการประสบการณ์ใหม่อุ้ยกลัว
อยาก ใช่ เฮ้ยจะลง
โอเคค่ะคือคนคือน้องเขาแบบว่าเดินเลียบน้ำมากคือเหมือนจะตกน้ำอะแต่ว่ายังไม่ตกแต่ถ้าเกิดว่าน้องร้อนขึ้นมาแล้วแล้วน้องกระโจนลงน้ำนี่คือ
ลงแน่นอน
ก็ตัวใครตัวมันนะ
ก็คือยกขาขึ้นเลย
ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็คงจะจบแค่ที่นี้ที่สุดท้ายแล้วแหละเพราะว่าฝนมันทำท่าจะตกแหละแต่ว่าคึมคึมมาแล้วก็เลยคงไม่ได้ไปต่อแล้วทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้สองด้วยเนาะถ้าเกิดว่าชอบให้สองทำคลิปแบบนี้ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะทุกคนวันนี้สองไปก่อนนะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย